สวัสดีค่ะ ฉันชื่อคาร่า เป็นสาวน้อยวัยแรกแย้ม และ this is my senpai เหตุผลนี้ชอบน่ะเหรอ นั่นสินะตาก็ตีทรงผมก็อย่างกับเดินลงมาจากดอย วันๆก็ไม่เห็นทำอะไรก็นอกจากดื่มดอยคำแล้วก็ชอบกวนตีนคนอื่นนะ แต่ชอบก็คือชอบเลยนะ ผมรู้สึกได้ว่ามีคนกำลังนินทาผมอยู่ แต่แล้วอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงที่ไหนไม่รู้ มาคุยกับเขาอย่างสนิทสนม นี่ฉันกำลังจะเสียเขาไปเหรอเนี่ย กล้ามากเลยนะยะ ที่กล้ามาล่อลวงเซนไตของฉัน อะหลอกลวงน่ะยอมรับ แต่ไม่เคยล่อลวงเลยนะ ก็บอกไม่ได้ทำไง ยังจะปากแข็งอีกที่ไม่ไหม้ดำเฮ้อเสียดายอนาคตของชาติ จริงๆแล้วฉันก็อยากจะบอกให้เขารู้ถึงความรู้สึกของฉัน แต่ว่าด้วยความที่เป็นกุลสตรีฉันจึงไม่สามารถพูดคำนั้นออกไปได้ แม่ของฉันเคยพูดเอาไว้แบบนั้น วันนี้ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะพูดคำว่าชอบให้ได้เลย แม่ไม่เข้าใจละค่ะ หนูมีความรัก คือว่า เออคือว่า เออแย่แล้ว ตอนนี้สิ่งที่จะพูดปนกันมั่วเลยอะ นั่นมันเด็กผู้หญิงคนที่ดูไม่มีอนาคตนี่นา อ่ะฉัน คือว่าฉัน เอออะไร ฉันชอบคุณค่ะ ผมเป็นเกย์
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ